สวัสดีค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่าเอ๊ะจะมาเปิดร้านขายมามาเปิดร้านอาหารทะเลหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ <laughs> พามาชมของที่เราจะซื้อของสดนะคะนี่เลย ที่เราจะแบบว่าเอ่อเอามาแช่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อไว้กินได้หลายๆวันนะคะ ก็คือวันไหนที่เราอยากกินเนี่ยเนาะเราก็จะเอาออกมาทำกินแต่วันไหนเราขี้เกียจเราก็จะใช้วิธีซื้อกิน <laughs> ของก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้งบอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อของซื้อของสดทีนึงก็ สองพันสามร้อย บาทก็หนักหน่วงอยู่เด้อจ้า ก็ส่วนมากที่ขาดไม่ได้เนาะเมนูนี้เลยก็คือกุ้งแม่น้ำก็คือตัวใหญ่ๆฉ่ำๆจ้า เราจะขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของชอบค่ะ อันนี้เราก็จะมาอันนี้เราก็ตัดขาตัดเอ่อเนี่ยค่ะทำความสะอาดน้องเขาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาไอ้นี้เลย เรียงเข้ากระปุกนะคะ เรียงบางทีแบบเพื่อนๆเห็นเนาะแบบเออเราบอกว่าเมนูของเหลือในตู้เย็น เพื่อนๆก็มันเหลือจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมมันมีแต่ของดีๆมันไม่น่าจะของเหลือ จริงๆมันเป็นของเหลือในตู้เย็นจริงๆนะ เพราะว่าเรากินแนวอย่างนี้นะคะ เราจะซื้อแค่เฉพาะของที่เราชอบกิน ถ้าอันไหนเราไม่ชอบกินเราไม่ซื้อ <laughs> เราไม่ซื้อมาเก็บไว้นะคะ นี่ก็เนี่ยเห็นไหมคะเราก็จะเอามาทำความสะอาดก่อนนะ แล้วก็เอาน้องใส่กระปุก ใส่กระปุกแช่ทีนึงก็เดือนเดือนเดือนได้เดือนกว่าๆสองเดือนเลยนะ แต่โดยปกติเราเดือนเดือนหนึ่งเราก็จะใช้จะใช้น้องเขาหมดแล้วนะคะ จะอยู่ไม่ถึงขนาดสองเดือนเนาะแบบแล้วแต่อารมณ์ถ้าอารมณ์แบบว่าซื้อกินบ่อยมันก็ของของแช่ของแช่มันก็จะเหลือเยอะเนาะพวกอาหารสดมันก็จะเหลือเยอะ แต่ถ้าเราแบบอารมณ์แบบนึกแบบอยากทำกินก็จะทำกินแบบติดติดรัวๆเลยนะ อารมณ์แบบอารมณ์แบบขี้เกียจเบื่อก็จะแบบซื้อกินอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันนี้ค่ะก็ใส่เป็นกระปุกอ่ะพื้นที่มันเหลืออยู่เนาะเราก็ขออนุญาตใส่เนาะอุ้ยอะน้องเขาก็จะหนักนิดนึงเราอนุญาตขอใส่เป็นกุ้งตัวเล็กนะคะเนี่ยถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยคือบางทีเขาไปดูแบบแบบในแบบคนอื่นที่เขาแนะนำอะเนาะว่าให้ไปโรยน้ำตาลทรายก่อนแล้วจะได้แกะง่ายจริงๆไม่ต้องโรยนะมีความความรู้สึกส่วนตัวมีความรู้สึกว่าไปโรยมามันจะแกะยากกว่าอีกนะแช่ทั้งอย่างนี้เลยค่ะแต่เราก็เนี่ยตัดหนวดตัดอะไรเขาให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะนี่เข้าไปอย่างนี้เลยอุ้ยจะให้ดูท่าไหนดีเนาะเมื่อยก็เมื่อยถือก็หนักเนาะโอ้ยอะอ่ะเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้ตัวอันนี้ก็ยังจะแช่ได้อยู่นะคะปนกับตัวใหญ่ไปเลยค่ะอันที่ประเภทกุ้งเหมือนกันเนาะประเภทกุ้งเหมือนกันเราก็จะใส่ไว้ที่เดียวกันนะอุ้ยอะอ่ะหนักหนักอยู่เหมือนกันเพื่อนๆอุ้ยหนักเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาราวอยู่ค่ะอันนี้เราก็เก็บไว้ แต่เวลาซื้ออะเราต้องซื้อร้านแบบร้านประจำนะ เพราะว่าบางทีแบบไม่ใช่ร้านประจำเนี่ยเขาไม่ให้เลือก บางทีแบบห่วงเลือกมากเลยอะเลือกหน่อยก็แบบมองหน้า แต่ถ้าร้านประจำเนาะเขาจะให้เลือกได้ อันนี้เราก็เลือกมาหมดอะร้านประจำไงเราก็เลือกเลยไงตามใจชอบเราเลยอ่ะอันนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือแน่นกระปุกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาเนาะปิดฝาแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เป็นตัว เอ่อปลาหมึกปลาหมึก อ่ะเราขออนุญาตใส่ถุง อุ้ยถุงพับนี่ก็แพงอยู่นะ ถุงไซส์ใหญ่แพงไม่รู้ว่าแถวบ้านเพื่อนแพงหรือเปล่าเนาะแต่แถวแถวเราแพงมากเลย อันนี้ก็คือหมึกหนวดอย่างนี้เลยนะคะวัวอย่างนี้เลยค่ะ บึกบึกอย่างนี้เลยนะ แต่อันนี้ก็คือเราจะซื้อไว้เราจะเอาไว้ตำตำเกาเหลา <laughs> ตำเกาเหลา หรือไม่ก็ อุ้ยอะหรือไม่ก็ อันนี้เราก็จะใส่หนวดละถุงนะคะ เพื่อไม่ให้น้องเขาติดกันเนาะใส่หนวดละถุงเพราะหนวดมันใหญ่อยู่นะสามสามหนวดนี่ก็โลกว่าอยู่เนาะนี่หนวดใหญ่ๆช่ำๆค่ะ เราเน้นเอาหนวดใหญ่ๆเลยค่ะตำเกาเหลาหรือไม่ผัดกะเพราก็อร่อยนะเพราะบางคนแบบไม่ชอบกินผัดกะเพราตัวไงกินผัดกะเพราหนวดก็โอเคแหลมอ่าเราก็ทำไปค่ะ อันนี้ก็ใส่หนวดละสวดหนวดละถุงนะคะ แยกกันจะไม่ให้เขาปนกันเนาะแล้วก็แอบมีซื้อผ้าคีริ้วมายำให้ช่างเลยนะคะ ช่างเขาบอกอยากกินยำผ้าคีริ้วเราก็จัดให้ค่ะ <laughs> จัดให้นี่แล้วก็ไม่อยากจะบอกเมนูแมวแต่แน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 วน้องอบอบน้องอบอบไม่อยากจะบอกทำชาบูก็อร่อยนะ แต่อันนี้ว่าจะเมนูทอดกระเทียม จะว่าจะเมนูทอดกระเทียมเนาะอ่ะเราก็ใส่ไปค่ะถุงละตัวค่ะ จะได้ง่ายต่อการใช้เนาะเวลาเราออกออกมาใช้ก็ใช้ครั้งละตัวพอค่ะ เราเน้นกินน้อยๆแต่กินหลายๆอย่าง <laughs> โอเคอ่ะจัดไปค่ะอ่ะมัวแต่ฝอยอยู่เนาะเดี๋ยวเพื่อนก็แบบโอ้ฝอยอยู่เนี่ยไม่เสร็จสักทีเอาจัดไปค่ะ อันนี้เราก็งวดนี้ก็จะมีปลาหมึกอ้าวอันนี้บรรดาหนวดนะคะ อันนี้ปลาหมึกตัวเล็ก มันก็ไม่ตัวเล็กแหละตัวใหญ่แหละ อันนี้หนวดหนวดเราก็ใส่แยกไปเลยอย่างนี้เด้ออย่าปนกันเด้ออ่าส่วนปลาหมึกตัวมันนะคะ ตัวมันอ่ะตัวมันค่ะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดมาแล้วนะ แต่เราไม่ได้ลอกอันนี้ออกนะ เพราะว่านี่อ่ะเราก็จะใส่ไปนะคะ ถุงละ ถุงละ ถุงละสามตัวถุงหนึ่งแยกเป็นสองถุงเนาะเพราะเวลาใช้ก็สองครั้งอ่ะจัดไปค่ะอ่ะโอเคอุ้ยอ่ะอ่ะ อ่า แล้วก็จะมีปลาช่อนนะคะ อ๋อเริ่มจะหมดถาดแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาทีแรก เอ๊ะบางคนดูต้นคลิปเนาะ เอ๊ะ เปิดร้าน เปิดร้านขายอาหารทะเลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เด้อ ค่อยทำของไว้แช่ตู้เย็นเด้อ อันนี้ก็มีหัว อันนี้แยกเป็นหัวไปนะคะ อันนี้ปลาช่อน ปลาช่อนตัวใหญ่ ปลาช่อนก็ ตอนนี้ก็โลละร้อยหกสิบอยู่นะ อ่ะ อันนี้เราก็แยกไปค่ะ อันนี้ก็ เออเดี๋ยวนะคะ ก็คือจะใส่ให้ได้ถุงละแบบถุงละจานน่ะเนาะ แบบถุงละจานอ่ะ มันจะแบบพอดีอ่ะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ถุงนึงค่ะ แต่ถุงเราซื้อไปไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ มันถุงไซส์ใหญ่อ่ะ อ่ะ ทำก็ทำถุงละถุงละจานอ่ะ ก็เยอะอยู่นะ อ่ะ โอเคนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอ่อ ช่างปิดให้หน่อยค่ะ <laughs> โอโอเค บ๊ายบายแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ